บรรยากาศตอนเช้านะครับผม พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว รอเก็บปลานะครับ กับทีมงาน ปลาค่อได้หลายตัวแล้ว พุ้นเมีย พุ้นเมีย ตัวใหญ่พุ้นเมีย นั่นนั่นนั่น ตัวเมีย เอาต้องเอาวิ่งได้ เอา พุ้น ไล่จับมาได้พุ้น จับบ่ได้ เออ แฮงคัก โอ้ย ทั้งกุ้งทั้งหอยที่นี่ ปลาซิวก็หลาย เอาเมียจับได้ สู้แฮงมันได้บ่นั่น โอ้ ใหญ่ที่สุดแล้ว
สำคัญ
ไป ใหญ่หลุดมือดิ มันจะเลียนขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ มันบืนเก่ง โอ้ เบิ่งผม กูขี้ตมได้เศร้าแล้ว อ่ะ มาสอนติ
คือดุกเลี้ยงเล่น ตัวเจ้าแล้วเนี่ย
อื้อหือ
มีหมอทอดกระลุกยืนยับเยินอยู่แล้ว
เนี่ย จับปลามือเดียวได้ปะ
บ่แม่นคนไปหาจับปลาสองมือเนาะ
โอ้ย จับปลาสองมือตัวยังอยู่ เออ เทลงเลย เราได้กุ้ง ได้กุ้งความนี้ไปก้อยกุ้ง โว้ว เอาอีหยังนี่มาขึ้นมานี่ ใหญ่
จระเข้
จระเข้ การแท้วะ อ้าปากผงาบผงาบแล้ว ปลาใหญ่ก็เหลือหลายครับผม เดี๋ยวพุ่น เดี๋ยวเราก็กินก้อยกุ้งก่อน หาเฮ็ดก้อยกุ้ง มีทั้งกุ้ง มีทั้งหอย มีทั้งปลาที่นี่ ครบเซต หอยเฮา
เอาตัวนั้นคือว่าจับใส่ถุงน่ะ
ตัวเด มาเด้อพี่น้อง
วัดเบิ่งกันนะซ้ำขาอยู่บนนั้นคือตัวใหญ่คือเด้อ
ว้าว ซ้ำแขนเลยเนี่ย ตัวใหญ่คักอีหลี รุ่นบัก2 โล แต่หัวก็หนักโลนึงแล้ว
ปลาช่อนอเมซอนตัวนี้
กินสดๆเลย อย่างนี้ไหม
โรยเกลือใส่วัตถุดิบครับ
ไอ้นอนมักรสดีวะ รุ่นนี้มันต้องใส่รสดีต้องมั้ง
ใส่เลย จัดให้รส
บอกมันจีหอมใส่กันรสปะ
เทกวากเข้าไปในปากมันนั่นเกลือ จ้า ไปพอแล้ว มันสิบ่มันสิเช้าหวานอย่าไปใส่หลายๆ
พร้อม โอ้ พอดีเลย
นี่แหละครับข้อดีของเรียนช่างไฟ
ดังไฟเปลี่ยน
<laughs> ดังไฟ
มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
ช่างไฟปวสเนาะบ่เคยผิดหวังช่างไฟปวสทานงามทุกคน
ขนาด ปลาคอเฮากำลังสุก มีก้อยกุ้งขวดสุกจักหน่อยพอดีมักสุก แล้วมีสายดิบครับผม
ถามเบิ่งหมูหน่อยกับพวงมา
นี่เจ้าของพื้นที่
พากิน อื่นมันหมดแรงมาแต่
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
น้องหันล่ะ ว่ายังหมูสองตัวหมด
ย่านตีแต่ว่าก้อยหน่อยแล้วเนาะ ใช่อยู่บ่นัด
โอ้ยงู
มันลงย่างมันลงสร้างแล้วเจ้า
เฮ็ดลองมือกันนะ
กินแล้ว
ที่เบิ่งกันน่ะดีเฮา แซ่บอยู่บ่ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ทงเฮา
ตั้งทุนใช่ป่ะ
ได้เบิ่งคลิปอีหยังมื้อนี่มันนั่นเขาเจ้าอั่นลวกหนังมันล่ะ
เขาลอกหนัง
ฟัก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 เนื้อมันนั่นยัดใส่ในหนังมันคือเก่าหั่นแหม
ห่วยแบกอยู่ตุบหัวเหียนแห่นรถเนาะ
เฮ็ดคือยังใส่กวากนะ ไปแล้วเด้
เดี๋ยวตัวหนึงก็นอนเลียดอยู่แม่นติ
สายดิบครับผม
จับหางพูนแจ้งพูน
มันนี่ไปบ่
จับหางจับหาง
นี่มันมาสามตัวเด้ล่ะ จับหางฟาด
ฟาดได้เงาคำ
สิดเลย โอ้มันก็ไปตะลุดแล้วพี่
เ
ห่วยกัดอ้ายเนาะอาทิตย์หนึงไม่งั้นคือเจ็บแท้ป่ะ
เขียวยังดิ
ห่วยได้เอาแหนบนี่ออกเก้าเขียวเนาะ
บ่ได้หักแม่มันถอด
ถอดเขียวเลยเพิ่นนี่ ว่ะ
หมูหน่อยไหมมาหันกินวะ
เนี่ย ขายสุดนั่นเลยบ่อยากขายอีกเว้ย เอาบ่เบิดติขายแล้วบ่ได้กิน เมาก่อน800 700 800พอหันแล้ว ตัวใหญ่
เล่นขี้ตมคักโพดบ่นี่คือมือเขาก็ปั่นข้าวเหนียว
ติดมือดิ
ข้าวเหนียวสมซื่อ ยิงปากเขานะ ร้อนๆ เปิดหมูเผ็ดที่นี่
จกอันนี้แม่โคบอกว่าไงสงกรานต์ว่า แต่ม้วนตัดผมท่านมาบ่คำวงคุ้มครองมัน มันกินแล้วเรียบ ก้อยก็ก้อยละ
มันป่าจะลาย
สุกเรียบร้อยแล้ว
โอ้จ่าละเพิ่นนอนหลับ เพิ่นเมาเพิ่นนอนหลับ
มาลงแห่งนอน
เขาบอกว่าจะเอา
เอา ดึงเบิ่งกันนะ โอ้โห
ยางออกสายยางออก
นั่นแหละ
เว้ยมาถอดสายยาง
มาเกี่ยวพี่ดิ
ห่อนอยู่ดิมามีกล้องก็ได้
ตำน้ำจิ้มอยู่วะเฮา
จำ
กินกับก้อยกุ้งกันเนาะ
ก็เรียกออกเลย
งาม
จับเด้อ จับเด้อถอด มา คัก
โอ้ต้องตกใจต้องใจเดี๋ยวแม่บ้านเขามาหากันเองเขาเครียดนี่
อ๋อ ผู้เฒ่าเพิ่นกำลังเรียกกุ้งนะทางเพิ่น
อิหยัง
เนี่ยเอาถาดอาหารหมู โอ้
เพิ่นมีฟาร์ม
บางหวานทำ
แก่นใช่ปะ
โอ้ยรถไถได้บ่เท่านั้นละ
กินน้ำหยวกยำเมื่อ
ว่ายกน็อต ยกน็อตช่วยจับบำถอด
รถไถลงมันฆ่าตายอยู่หั่น
ดื่มเบียร์แล้ว
พูดแล้วบวกนะ ยังน้อยจะเสียสิได้กิน
ใจอยู่เดี๋ยวเจ้า
เดี๋ยวเทียบเทียบ
เราอยู่เถียง
กินเหมือนกับเจ้าชายเลยนี่ ชายเนี่ยเหรอ
เป็นยาเล่นมาพอ
ล้างเสื้อโลกเนาะ
เอา
เอาหงเดี๋ยวมากินเกี๊ยวก็ได้ตัว เดี๋ยวกู
เจ๋ว
แจ๋วมาทาน
เจียวตัวเป็นเจียว
เออว่าขึ้นมาหลายชิ้นก็ตายตัว ตายแล้วน้ำพุ่นเลย
เอาทานพึกใส่ทานพึกใส่จ้างไอ้ผู้เฒ่า
ลูกเขาเดียวนั่นแหละปลาขาว
กินอิ่มๆ เมียหอดเฮียนให้เขาด่าคักๆ จังมีแฮง
ยามเมีย ยามเมียตีมันจะมีแนวหักบ่
แม่น
แล้ว บ่ครับ กลับไปพอดีบ่มีคนอยู่เฮือนเลยบ่ถืกด่า
มา มาแล้วแม่
อู้อิ่มละ
เจ้าพี่สุด
กินน้ำไหน
สามคำหน่อยเนี่ยเขา
เสียบย่าง เกลือโห้ย
ทานพี่ใช่
เยอะละ ใช่ละ
เอาพริกก็หัวใส่หนา
ไข่ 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 ไข่
นี่แข้งนี่ แก้ความดัน ลดเบาหวาน ยาได้บ่แข้ง เขาอัดทอดเฮ็ดกาแฟ ไปอบรมหมื่นว่า
โอ้ย ตอนล่างมาแล้ว เต็มศอกอยู่
ต้ม มึงไม่มาเล่นน้ำมาคักเนาะ
เนี่ย
ฝ่ายมะขาม นี่ มันจะเป็นหลายต้น มันจะไปหมด เอาที่หมด
อ่อนดีไหม
เอาทัน เอาทัน ของข่อยเป็นมากก็เอาบ่หมดของข่อย แต่ว่าเห็นดอกมันต้นหนึ่งละดอก
เจียวครับ เจียว เจียว
โอ้ เสียบเลย กินเขาทงกินเขาทาน
สี่มื้อหมดแล้วครับ ยังอยากกลับบ้าน เมียก็เก็บแต่ผ้าทาไว้แล้ว ตั้งใจอยู่หรือไม่อยู่แหละ
คือออกมาเดือนเดียวเลย คือออกมาไม่คุ้มเลย แล้วก็บ่ได้ออก
ตัวนี้หรือเมียก็
แล้วก็บ่ได้ออกมาอีกเลยปีหนึ่งมัน
กลับมายังไปหนองหานกันรถ
โอ้ ไปเรียนบ้านผู้สาวมาพอ
ครับผม
ชาวคิดแหน่
ชาวคิดได้มื้ออื่น
มันจะไป
ครับ 17 18 เราจะงงมาบ้าน
เดี๋ยวสงกรานต์มาสิว่า
กัน
ไม่ดอกไปออกมาให้
สงกรานต์มันจะคนโสด ป่าเบิดเมียสงกรานต์
เข้าป่าบ่
เดี๋ยวสงกรานต์จะขึ้นหา
คิดบ่ได้แวะมา
เอาที่นี่
ที่เราก็จับ
ที่ละก็จับ
เดี๋ยวทำท่าอยู่ ทำท่าอยู่
จับลงยันจับอยู่ บอกว่ามีแต่อึดออกตัว ตกตกตกตัว
ใจบ่ใหญ่ที่นี่
เดี๋ยวจัดใส่ก่อน
ต้องเอาขวดใส่เทียบเด้ จึงฮู้จักว่าใหญ่บ่ใหญ่
เออ อย่าดิ้นมา
เออ มันคือมาห่อนแท้
มาบ้ากันเนี่ย
ปิ้งปลาต่อนะครับผม
หัวแยกอยู่
นี่มาเบิ่งปลาทางพี่ เมียเพิ่นเอาขึ้นมา ตะเพียนใหญ่ ผงาบผงาบเลย มีแต่ตัวเมียไข่เจ้านี่ โอ้ ใหญ่คัก
บ่ บ่
บรรยากาศที่ดีหลายคน
มันแพงไหน มันแพงก็เจ้ามาเมื่อคืนนี่ รถหกล้อเขาจะไปบ่ได้
นี่บักตะเพียนทองที่นี่ โอ้ ซุมแม่ๆ เพิ่นก็กินข้าวอยู่ทางนี้เนาะ แซ่บๆ หลายคน เด็กน้อยผู้เฒ่าออกมา นี่ เลี้ยงปลา เลี้ยงปลา นี่น้ำที่สูบ เขาสูบลงมาไปหนองสานี่
กระจ้อยต้นน่ะล่างปลานั่นน่ะ
จ้อยนี่
ก็ให้แม่ๆ หลานๆ เก็บปลาครับ พวกผมเก็บขึ้นแล้ว แต่ปลาใหญ่ปลาหยังขึ้นเรียบร้อยแล้ว เพิ่นจะสอนปลาน้อย ปลาขาวน้อย หลายครับผม เบิ่งปลา ตัวใหญ่ๆ เราขึ้นหมดแล้วนะครับ นี่แหละครับผม คือพอสมัยแต่ยังน้อย คันสูบหนองสานี่คือมักชอบ เพิ่นได้มาเล่นน้ำขี้ตมนะครับผม แต่ปลาใหญ่อยู่บ่อน ปลาค่อเหลือบ่นั่น เอาขึ้นเบิดแล้วบ่ พี่ปลาค่อเก่าผมเห็นอยู่พี่ บ่ฮู้ว่าเอา
จะเฝ้าไปเหยียบฟังเด้อ เอาลงเอากุ้งซะเกิน
<laughs> กุ้งกันหลาย เอาปลาขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว แม่ๆ เพิ่นคั่วไว้ บ่ให้มันเน่าเนาะ โอ้
คุณในคุเต็ม
เต็มเลย เด็กน้อยก็มาเล่นน้ำคือกันที่นี่ มีแต่ผู้เก่งๆ
สงกรานต์อยู่นะ
เรียกกุ้งพร้อม เขาบ่ให้เล่นบ้านสงกรานต์ ออกมาเล่นนาทุกคนเลย
เขาว่าเบิดแล้วเด้อล่ะ
เต้าหยุดงานบ่มื้อนี้
เอาแม่กับแม่กันแม่กินหยุดแล้ว
โอ้ นี่บอกปลาค่อ เดี๋ยวผมจะไปขังให้
เราไปขังที่ไหน เอ้า สิตาย เอา
จัดการทิศ ผู้ เดี๋ยวสิพาไปชมปลาค่อ
ไปแม่กินบัดนี้
ปลาค่อหลายอีหลี มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาถุงหน่อยก็ได้ ถุงหน่อยมาผูกไว้อยู่ เออ
โอ้ย เหี่ยหมด
เหี่ยโพดบ่ โอ้ย เท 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 เทใส่มันกันแม่นบ่
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย อึด นี่ล่ะโตซุมทนกว่าหมู่ได้นี่ เห็นลงตม อันนี้ไว้นั่นบ่ ไปซั่น เอาดึงดีๆ เด้อ
โอ้ย มันจะบ่หลายปานนี้ปะคอ
หลายเติบอยู่
ท่านได้ลงหรอ
บักใหญ่บักเอกเว้ย เอาไป ผูกไว้ดีๆ ใหญ่เพิ่นว่าเหี่ยเบิดเด้ ผูกบ่ดีติ
เหี่ยหวานเอา
เหี่ยสูบนี่อีก เข้าไปใส่ เอาขึ้นว่ามันน้อยๆ เอาขึ้นมาได้หลายถังอยู่ บ่หน่อยแล้วครับ โอ้ เพิ่นว่าเหลือเพิ่นจะไปขายพร้อม พอดีได้ค่าน้ำมันคืน